มะเร็งเต้านมและอาการวัยทองในผู้หญิง ถั่วเหลืองเอาอยู่ 1. ในถั่วเหลืองมีสารฟลาโวนอยด์กลุ่มไอโซฟลาโวนที่มีชื่อว่าเจนิสทีนและเดซีน จัดเป็นสารไฟโตเอสโตรเจนชนิดหนึ่ง ออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนเพศหญิงในกลุ่มเอสโตรเจน ให้ประโยชน์แก่ผู้หญิงวัยทองหรือวัยใกล้หมดประจำเดือน และผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนไปแล้วทำให้ลดอาการวัยทองที่ไม่พึงประสงค์ของผู้หญิง เช่น อาการร้อนวูบวาบ อาการกระดูกพรุน อาการเหงื่อออกมาก ช่องคลอดแห้ง หงุดหงิด กังวลใจ ขาดสมาธิ ความต้องการทางเพศลดลง ผิวหนังแห้งเหี่ยวย่น ปวดตามตัวและกล้ามเนื้อ เต้านมมีขนาดเล็กลงและหย่อนยาน ตาแห้ง มีความเสี่ยงมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และโรคหลอดเลือด และอีกหลายๆโรค 2. การกินถั่วเหลืองในปริมาณมาก เพื่อให้ได้สารฟลาโวนอยด์กลุ่มไอโซฟลาโวนตามที่กล่าวมาในข้อ 1 จะมีอันตรายหรือไม่ เป็นคำถามที่มีงานวิจัยในคนและในหนู ที่ให้บริโภคสารไอโซฟลาโวนขนาดสูง พบว่าไม่มีอันตรายอะไร และไม่ได้ทำให้เกิดการยับยั้งเอนไซม์ไทรอยด์เปอร์ออกซิเดซีและยังได้ผลการศึกษาจากการบริโภคผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองในเด็กทารกระยะยาวว่าไม่ได้ก่อให้เกิดความผิดปกติใดๆ จึงสรุปว่าอาหารที่ให้สารไอโซฟลาโวนสูงๆจากผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง มีความปลอดภัยต่อการบริโภคระยะยาว อ้างอิงจากงานวิจัยของเซเชลในปี 2001 3. สารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองได้แก่เจนิสทีนและเดซีนสองตัวนี้เป็นสารฟลาโวนอยด์สามารถใช้แทนฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ ดังนั้นเมื่อบริโภคถั่วเหลืองเป็นจำนวนมาก จะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่พร่องลงมาก ภาวะกระดูกพรุนที่เกิดขึ้นจากมวลกระดูกลดลงทำให้กระดูกบางและหักง่าย จึงถูกป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยทองและวัยหมดประจำเดือน จึงถือเป็นการป้องกันด้วยวิธีโภชนะบำบัดที่ดี 4. ไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลืองยังมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการสร้างเม็ดสีผิวที่ทำให้ผิวคล้ำ ดังนั้นการบริโภคสารไอโซฟลาโวนจะช่วยทำให้ผิวพรรณดูขาวขึ้นได้ 5. ไอโซฟลาโวนมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีทำให้เกิดการยับยั้งการกลายพันธุ์ของเซลล์เนื้องอกและเซลล์มะเร็ง และสามารถป้องกันความเสื่อมของร่างกาย ชะลอความแก่ได้ดีอีกด้วย ในปีคริสตศักราช 1995 ดรสตีเฟน บาร์น และคณะได้ทดลองสารไอโซฟลาโวนชื่อเจนิสทีนในถั่วเหลือง พบว่าช่วยป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำสองของมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ มะเร็งต่อมลูกหมากได้ และยังพบการทำงานของสารไอโซฟลาโวนว่าไปออกฤทธิ์ยับยั้งเอสโตรเจนในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และยับยั้งการสร้างเส้นเลือดใหม่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็ง มหัศจรรย์สรรพคุณถั่วเหลือง ที่เมื่อวันนี้คุณรู้จักว่ามันมีประโยชน์มากถึงเพียงนี้ ก็ถึงเวลาที่คุณจะหาสารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองมากินได้แล้ว โดยไม่ต้องรอให้ถึงวัยทองก่อนแล้วค่อยกิน ส่วนท่านที่มารู้ทีหลังวัยทอง หรือวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว ก็ยังไม่สายที่จะหาถั่วเหลืองมากิน จำชื่อสารเจนิสทีนและเดสซีนเอาไว้ให้ดีๆ มันคือชื่อของสารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองที่มีประโยชน์มหาศาล